การที่เราจะทำการวิเคราะห์หรือตีโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงค่าเสื่อมราคานะคะ สมมุติว่าโจทย์ตัวอย่างนี้ในวันที่ 1 กันยายน 25x1 กิจการซื้ออุปกรณ์สำนักงานในราคาทุน 27,000 บาท อายุการใช้งาน 5 ปี มูลค่าคงเหลือหลังจากใช้งานคาดว่าจะขายได้ในราคา 2,000 บาท ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ ถ้าเราอ่านแล้วเราต้องจับประเด็นสาระสำคัญให้ได้ค่ะ เพราะตัวเลขเหล่านี้จะถูกนำมาคำนวณในสูตรนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องคำนวณหาระยะเวลาก่อนว่า เราจะต้องคิดค่าเสื่อมราคาของตัวอุปกรณ์สำนักงานชิ้นนี้ในทั้งหมดระยะเวลากี่เดือนนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้กิจการได้มาและเริ่มใช้งานในวันที่ 1 กันยายน ปี 2500x1 ดังนั้นในการคิดคำนวณค่าเสื่อมราคา ก็จะเริ่มต้นนับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมที่เราทำการปรับปรุงและปิดบัญชีนะคะ ปรับปรุงและก็ทำการปิดบัญชีสำหรับการแทนค่าตัวเลขในสูตรของการคิดค่าเสื่อมราคานะคะ เราก็จะดูจากโจทย์ว่าอุปกรณ์สำนักงานราคาทุน 27,000 บาท หักด้วยมูลค่าคงเหลือ 2,000 บาท หารด้วยอายุการใช้งาน 5 ปี ทีนี้ระยะเวลาของการคิดค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์สำนักงาน ครั้งนี้เราจะนับระยะเวลาตั้งแต่ 1 กันยาถึงวันที่ 31 ธันวาเป็นระยะเวลาทั้งหมดคือ 4 เดือนนะคะ แล้วเราก็คูณด้วยระยะเวลา 4 หารด้วย 12 เพราะเราใช้ไม่เต็มปีของปี 2500 x1 ค่ะ เพราะเราได้มาตั้งแต่วันที่ 1 กันยา เราก็จะนับตั้งแต่วันที่เราใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนั้นจนถึงวันที่เราทำการปรับปรุงและปิดบัญชีนะคะ ดังนั้นเมื่อแทนค่าออกมาแล้วเราจะพบว่าค่าเสื่อมราคาของปี 2500 x1 ที่เป็นการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นระยะเวลาแค่ 4 เดือน ก็จะมีค่าเสื่อมราคาเพียงแค่ 1,466.67 ดังนั้นเวลาการบันทึกบัญชีณวันสิ้นปีของปี x1 วันที่ 31 ธันวาคม กิจการจะทำการเดบิตค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์ ถือเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่าย ด้วยจำนวนเงิน 1,466.67 ค่ะ และจะเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสม อย่าลืมนะคะ มีคำต่อท้ายคำว่าสะสม แล้วก็ระบุชื่อของสินทรัพย์คืออุปกรณ์ และถือเป็นหมวด 1 เป็นบัญชีปรับมูลค่าของอุปกรณ์ 1,466.67 และเขียนคำอธิบายว่าปรับปรุงค่าเสื่อมราคานะคะ ดังนั้นสาระสำคัญของการปรับปรุงค่าเสื่อมราคา หัวใจสำคัญจะอยู่ที่การนับระยะเวลาของการคิดค่าเสื่อมราคาว่ากิจการมีการนำใช้สินทรัพย์ชนิดนั้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่และได้มาวันที่เท่าไหร่ก็คิดไปจนถึงวันที่ทำการปรับปรุงและปิดบัญชี ดังนั้นขอให้ทุกคนพยายามทำความเข้าใจและสิ่งสำคัญนับระยะเวลาให้ถูกต้องก็จะสามารถทำให้เข้าใจถึงหลักการปรับปรุงค่าเสื่อมราคาได้ค่ะ